สวัสดีครับแล้วกับผม เค เอส Gamer นะฮะนี่กับอยู่ในเกม Cookie Run OvenBreak นะครับ อันนี้ก็เป็นการ รีเขาเรียกอะไร แจกกิจกรรมของตัว Cookie Unicorn นะ ผมก็ได้อันดับที่ สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มา สองพันสองร้อย เพชร แล้วก็ สิบ ขวด กดรับมาก็มี สามพัน กว่าเพชร แล้วก็ไปดูดีวีกิจกรรมมาใหม่คุกกี้รสต้นหอม ให้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ยังไม่รู้เหมือนกันเลย ตู้จดหมาย อืม น่าจะต้องไปเล่นปะ หรือไม่ก็เนี่ยไปเก็บคัมภีร์นะ แล้วก็มาเปิด แล้วก็อันนี้ก็ได้กิจกรรมสมบัติอันนี้เอาไปเล่น แล้วก็เก็บตาม quest ไปเรื่อย โอเค กิลเป็น login guild ก่อน เผื่อเราจะได้เอาแต้มกิลไปแลกเอาอะไรมาเปิดหน่อย โดเซ โดเซ อืม มี สี่พันสาม สี่พัน หกพัน บ้าไปเลยแพง สี่พันสาม ซื้ออะไรไม่ได้เลยอ่ะ งั้นก็ไว้ก่อน โอเค กิจกรรมก็มีอันนี้แล้วก็อันนี้ โอ้ ได้รางวัลแล้ว คุณชนะ โอเคครับ กดรับรางวัลมา ได้หีบ แล้วก็เพชร หนึ่งพัน แล้วก็ห้า อะไรนะ ห้า อะไรสักอย่าง ห้าขวด ผมว่าผมไม่สบายว่ะ โอเค ไปดูอันนี้มีอะไร โอเค เดี๋ยวผมไปเปิดล่าตุ๊กตุ๊กกี้ สุดยอดเลย เป็นไรเนี่ยวันนี้ ล่าคุกกี้ต้นหอมกันนะฮะ หวังว่าเราจะได้เลยนะ ผมไม่อยากลุ้น โอเคไป อยากได้ให้มันครบๆ เราจะได้เล่นกิจกรรม ว้าว คุกกี้นักบิน โอ้ คุกกี้นางฟ้า เอาละครับผม สองตัวนี้จะเป็นตัวที่เราต้องการหรือไม่ ตัวแรก โอ้โห ได้เลย สุดยอด นี่คือคุกกี้ตัวใหม่นะครับ คุกกี้รสต้นหอม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอเค ได้หมด ใครก็ได้ ต้นหอมมาก็พอใจละ มันเหลืออีก มันขายอีกห้าร้อยเพชรอะ เราไปสัตว์เลี้ยงแล้วเอาไงดีวะ ห้าร้อยเพชร มันมีอะไรที่มันจะได้ห้าร้อยเพชรบ้างอะ ก็คงไม่มีนะ โอเค ไม่เป็นไร เอาเป็นผม ยังไม่อยากเติมอะ ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย อันนี้ เอ้ย ห้องนี้มีไข่กับอันนี้นี่หว่า โอเค มา ได้ลุ้นอยู่ ดวงดีมันก็คงมานะ โอเค สามตัวแรกเราปล่อยผ่านไปก่อน เอาละ สองตัวสุดท้าย เปิด ปิ้ง รถแพนเค้ก อีกตัว ว้าว นักพยากรณ์ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้ฟรีหนึ่งอัน เปิดไปครับ โอ้ มังกร รูปสมอง นกฮูกลูกอก แล้วก็ ตัวสุดท้ายแล้วว่ะ ขอให้มาเหอะ อุ้ยมา เฮ้ยใช่ป่าวะ มันคือตัวนี้ป่ะ แต่ก็ถือว่ามาก็ complete นะ โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บไปดูตังค์ก่อนว่าอัพพวกนั้นพอหรือเปล่า ใช่ไหมมันคือของต้นหอมปะ อยู่ไหนอะ อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่ใช่ โอ้โห บ้าเลย เดี๋ยวผมแลก ใช้ point แรกแล้วกัน อยู่ไหน อยู่ไหน นี่ตัวนี้ แลกมาเลย ไม่ต้องไปลุ้น ไป เราไปเล่นกันสักเกมหนึ่ง ผมขออัพก่อน กดตัวใหม่ได้ปะ อันดับล่าสุด โอเค เวลสาม แล้วก็ อันนี้ อันนี้ใส่ไปเม็ดหนึ่ง เดี๋ยวเพื่อนทักมาไม่หยุด โอเค อันนี้ก็ใส่ไป ห้าอัน แล้วก็ยี่สิบอันน่าจะพอปะ ไม่พอดิขาดหนึ่ง เพราะเราใส่สัตว์เลี้ยงไปเมื่อกี้ เศร้าเลย โอเค ไม่เป็นไร เท่านี้ อันนี้มันขาดอะไรอ่ะ อันนี้สิบห้าอัน ซื้อ สามพันได้พันห้า ซื้อ เอ้า มีเท่าไหร่อ่ะ มีพันสาม เราไปสกัดผงก่อน อะไรที่ไม่สำ- ไม่จำเป็นเราสกัดทิ้งให้หมด เฮ้ย อันนี้เก็บไว้ เอ่อ อันนี้ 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 เอาตอนนี้เราต้องเอาของที่มาใหม่กัน โอเค แค่นี้พอก่อน น่าจะได้เยอะอยู่ หกพันกว่าแต้มอะ ไป ไปดูคุกกี้ตัวใหม่กัน กดเข้าไป กดตัวนี้แล้วก็ปุ๊บ ซื้อจำนวนที่ขาด สามพัน โหแพงอะ อัปเกรด โอเค เวลหนึ่ง แล้วก็อันนี้ซื้ออีก สามหมื่นเก้า น่าจะติดนะ อุ้ย เวลสองไม่ติด อะไรกันครับเนี่ย หกร้อย ซื้อไป อัพไป อืม เวลสอง ก็อีกห้าชิ้น ซื้อ อัพได้รัวๆ อ้าวไม่ติดอีกแก อะไรวะเนี่ย ทำไมมัน unlucky ขนาดนี้ เฮ้ย เดี๋ยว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  เหลืออยู่หกร้อย แล้วก็ซื้อนี่สองอัน ชีสุดท้ายแล้วไม่ติดเดี๋ยวผมพักไว้ก่อน เออ เวลสาม แล้วก็อัพพรด้วย จัดเต็มต้องจัดเต็ม เอาเป็นพรสีเขียวเท่านั้นนะ อย่างอื่นไม่เอา ถ้าหมดเราใช้แบบธรรมดาสุ่ม เอ้ย มาแล้ว เยลลี่ทั้งหมด โอ้ย ใช้ได้เลยนี่ โอเค ไปลองเล่นกันดู อันดับท็อปเขาใช้อะไรกัน ม้าเหรอ ม้ากับลูกโอ๊ก ลูกโอ๊กแล้วอะไรอีกอะ อีกชิ้นหนึ่งคือไข่ ฮะ ม้าลูกโอ๊กไข่เนี่ยนะ ลูกโอ๊กเราเวลอะไรอะ น่าจะไม่ถึงเจ็ดอะ เวลสี่ ลองดู โอเคไป แต่แต่แท้แด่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 อุ๊ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย skill ใช้ยังไงอะ เฮ้ย งง แล้วเมื่อกี้คือมันให้กดสองข้างอะ คืออะไร โอ้แต่เพลงพอมาก ชวับ โอ้โห อ๋อ skill มันใช้ให้เลยเหรอ skill ลูกเอน่าจะ candy นะ ยังไงกันครับเนี่ย ลองกดรัวๆไปเลยกันนะ ล้านเก้า ไป ผมงงมากกับ skill แต่ก็น่าจะแค่นั้นแหละคงไม่มีอะไรยากหรอกกดรัวๆไป กดปิ้ง ลงไปด้านล่าง โอ้ยลืมกด อะไรวะ ผมงงอ่ะ บางอันมันได้ critical อย่างเงี้ยเหรอ ใครเข้าใจบอกผมหน่อยนะ ผมงงมากเลย เฮ้ย ที่มัน bonus time เหมือนกับคุกกี้ยูนิคอร์นเลย หมา อ๋อ ต้องกดเอง มันเก็บได้ โอ้โห มันเก่งหรือเปล่าเนี่ย แต่ยังไงผมก็ปั้นอยู่แล้ว ปั้นทุกตัว ปั้นแล้วไม่เคยตันสักตัว หมดกิจกรรมก่อน ตัวใหม่มา ไวจัดเลย โอเค ใช้ได้อยู่ เราก็เล่นเก่งเหมือนกัน เดี๋ยวเวลาพูดว่าเล่นเก่งทีไรนะ ตายทุกที สวยครับ หวังว่าตานี้เราจะได้อะไรมาเปิดหน่อยนะ มาลุ้นตัวต่อ สวยครับ อุ๊ย เกือบ เกือบพลาด อ๋อ เหมือนมันต้องรอ อะไรเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจเลยเว้ย จะตายแล้ว สองร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน เอเมอรัลด์สาม เอาจริงปะ ตัวก่อนหน้านี้ผมยังไม่ตันเลย ไม่ได้ไดมอนด์เลย ตัวใหม่มาแก โอเค กดรับว่าได้อะไรบ้าง อุ้ยได้สุ่มสมบัติ ได้แค่สุ่มสมบัติอะ ไม่เป็นไร เราไปล่าสมบัติใหม่ลูกโอ๊กกันดีกว่า มันไม่ใช่สมบัติใหม่ สมบัติเก่า เออ เอาได้แบบนี้มา เปิดให้หมดไป ข้ามด้วย ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเราก็ปล่อยเข้าไปนะฮะ ข้ามไปเลย โอ้ ได้พรม โอ้ย ได้พรมตันพอดีเลย อัพพรมเลยแล้วกันนะ เขาก็มาให้เราจนตันละ ชวิง โอเค เดี๋ยวอัพนี้ด้วย อย่างอื่นเดี๋ยวผมค่อยมาอัพต่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจบเท่านี้ฮะ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมละ เฮ้ย เผื่อดีได้ได้เพชรไปเปิด มันจะถึงหรือเปล่า ไม่ถึงอะ อ๋อ ได้ตั๋วสลักไป สลักก็ยังดี เฮ้ย ได้แต้มมาเยอะอยู่ ไปตีได้ นี่ตีนี้ เวลซี สุดยอดไปเลย เวลซีมาเถอะขอร้อง เฮ้ย ตีบวกยากจังอะ โอเค หมดเกลี้ยงไม่เหลืออะไรแล้ว โอเคฮะ คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ งี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ ทุกคนเปิดได้แล้วหรือยัง หรือยังไงก็มาคุยกันได้นะ โอเคครับ วันนี้ไปแล้ว บายครับ